ก็ขอกราบสวัสดีมีความสุขเพื่อนๆพี่ๆครูบาอาจารย์ ที่รักทุกท่าน ที่ติดตามช่อง YouTube ชัดเดิมบาง วันนี้ เราก็มี เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพ จากจังหวัดนครสวรรค์ วันนี้เราก็ ไม่มีเหรียญเปรียบเทียบนะครับ วันนี้มีแต่เหรียญแท้มาเหรียญเดียวเลยต้องกราบขอประทานอภัย เพราะว่าเหรียญเปรียบเทียบนี่ได้ บริจาคกับเพื่อนฝูงไปหมดแล้วครับ ครับก็ลักษณะนี้ก็เหรียญลักษณะนี้ก็จะเป็นเหรียญปั๊มข้างกระบอกนะครับเพื่อนๆ ในยุคสองสี่แปดสองเป็นเหรียญปั๊มข้างกระบอกหูเชื่อม ห่วงเชื่อมนะครับไม่ใช่ห่วงในตัวนะครับไม่ได้ปั๊มห่วงในตัวนะครับ ความละเอียดชัดเจนนะครับ ยังต้องมีนะครับเพราะว่าเหรียญสภาพนี้ก็ยังยังถือว่า ยังอยู่ในระดับที่ว่า ยังสวยค่อนข้างสวยงามครับเพื่อนๆสภาพผ่านการใช้มาน้อย ก็ความบอบช้ำก็เลย อาจจะน้อยไปด้วยครับ เหรียญนี้สภาพการ เก็บ เขาก็ค่อนข้างดีพอประมาณครับ คือใช้ไม่นานก็เก็บครับเหรียญนี้ เพราะว่ารายละเอียดของทรงพิมพ์ ลักษณะของการ รอยต่อยัน หรือว่าการแกะ ก็ยังมีทิ้งร่องรอยให้เห็นอยู่ ว่าแล้วมันมีร่องรอยการแกะนะครับเพื่อนๆ ครับก็ถ้าเหรียญหลวงพ่อเดิมนี่นะครับ เหรียญเป็นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับดอกจันโค้งนะครับ ดอกจันโค้งยันยันแตก เป็นเหรียญที่นี่ที่ที่แพงนะครับเป็นเหรียญยอดนิยมอีกเหรียญหนึ่งซึ่ง ค่อนข้างจะหาชมได้ยากนะครับ ค่อนข้างจะหาชมได้ยาก มาเดี๋ยวเรามาดูกายภาพเบื้องต้นกันก่อนครับเพื่อนๆว่าลักษณะ ทรงพิมพ์และพุทธศิลป์การสร้าง จะเป็นไปในทางลักษณะใด โอ้ ขนาดนี้สภาพเก่าๆนะครับ มีสนิมออกไซด์ ขึ้นเต็มแล้ว ก็ยัง ยังชัดเจนอยู่นะครับ ลักษณะตัวหนังสือนะครับ การแกะ แล้วก็บัวคว่ำบัวหงายนี่นะครับจะชัดเจนเลยนะครับ สวยงามครับคมชัดลึกครับ ร่องจะลึกมากครับ ส่วนฟอนต์ตัวหนังสือนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นตัวหนังสือ แกะเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าอ่าเป็นแนวลักษณะอ่า เป็นตัวแบน ส่วนเส้นเชื่อมก็คือจะเป็นตัวตัวเล็กนะครับเป็นเส้นเล็กเส้นเชื่อม ดูลักษณะการแกะนะครับ ตัวอ่างนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับ จะมีสองสองระดับชั้นเลยนะครับ อันนี้คือเป็นการแกะ อันนี้บล็อกต้นน้ำก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับวิธีการแกะเหรียญ คือจะต้องทิ้งร่องรอยหรืออัตลักษณ์ การแกะให้เราได้เห็นนะครับ เพราะว่า พระบล็อกนี้ได้ทำการผลิตจากการแกะ ด้วยบล็อกบล็อกแกะบล็อกสดนะครับ โดยการใช้มือ และก็เหล็กแทงเหล็กแกะ เพราะฉะนั้นแล้วจะต้องมีร่องรอยเส้น ขนแมวเส้นแตกเส้น ซ้อนให้เราเห็นนะครับ นะ สิทธิกิจจัง เพื่อนๆดูนะครับ จะมีเส้นซ้อนนะครับ ตัวคำว่ากิจจังนี่ครับสระอิจะมีซ้อนอยู่นะครับอยู่ใต้ล่าง ทุกเส้นนะครับทุกตัวนะครับหนังสือจะต้องมีตัวแกะซ้อนนะครับจะไม่เป็นคมทื่อๆแบบนั้นหรือว่า ลักษณะว่ามนๆอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ตัวหนังสือนะครับ ค่อนข้างแกะได้ได้สวยงามพอสมควรครับ ซึ่ง ก็บ่งบอกให้รู้นะครับว่าอันนี้ลักษณะของการแกะบล็อกสด ลักษณะของการแกะบล็อกสดนะครับเพื่อนๆ สิทธิลาโภ ชโยนิจังตัวนี้จะมีระหว่างสโอเนี่ยครับจะมีเส้นแตกเพื่อนๆเห็นไหมครับ ทะลุพิมพ์ ไปชนขอบมาชนตัวยันนี้ครับ เพื่อนเห็นไหมครับ แล้วก็ลักษณะของฟอนต์ของตัวยันและตัวหนังสือนะครับ จะต้องมีร่องรอยวิธีการแกะ วัดเห็นไหมครับเพื่อนๆแล้วเด็กนี่ก็เป็นการแกะสองตัวมาต่อกัน หอหีบนอหนู จะมีติ่งแง่แหลมอ่าออ่าง คำว่าหนองโพนะครับออ่างเพื่อนๆเห็นไหมครับ อ่ามีมีร่องรอยการต่อ การแกะการต่อ ลักษณะเหรียญแท้ก็จะต้องมีร่องรอยการแกะ ทิ้งร่องรอยการแกะให้เห็นนะครับ มีการรอยต่อยันของตัวหนังสือ หรือว่า เพื่อนๆดูตัวพศนะครับอาจจะมีเส้นแตก เล็กๆนะครับอยู่ตรงกลางเลยครับ ลักษณะจะจะเป็นเส้นซึ่งแกะขึ้นมาต่างหากนะครับแกะมาที่หลังนะครับ ส่วนที่ที่ผมว่าเป็นบล็อกนิยมก็คือ ตัวนี้ครับดอกจันโค้งนะครับ แล้วก็ เส้นบล็อกแตกนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ อันนี้ต้องคมชัดเลยนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะเป็นเส้นใหญ่ บล็อกที่แตกนะครับ อันนี้ปั๊ม หลายๆครั้งก็ยิ่งแตกเพิ่มขึ้นนะครับ ลักษณะของ การแตกก็ต้องกระจายวง กว้างขึ้น ใหญ่ขึ้น จนฝ่าจะซ่อมแซม แม่พิมพ์ ก็ สังเกตนะครับอ่า อ่ายันแตกตัวนี้นะครับเพื่อนๆรอยแตก ชโยนิจังนี่ครับจะต้องมีนะครับ ที่ดอกจันนี่นะครับจะต้องทิ้งร่องรอยการแกะเห็นไหมครับ จะมีระดับชั้นจะไม่เป็นพืชเดียวนะครับจะมีสูงมีต่ำนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับที่ดอกจันนะครับ ส่วนรอยแตกนี้ เหรียญที่แตกใหม่ๆก็จะเป็นเส้นเล็กลายๆนะครับอาจจะไม่มีความคมชัดเท่าไหร่นะครับแต่เหรียญที่ปั๊ม คือฝืนปั๊มไปนานๆนะครับมันก็จะรอยแตกก็จะกว้างขึ้นกว้างขึ้นนะครับ รอยแตกตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่จุดพิจารณา เพียงแต่ว่าเป็นจุดพิจารณาเป็นเพียงพิมพ์ที่เขานิยมครับก็คือ ดอกจันโค้งยันแตกนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ความคมชัดของตัวหนังสือนะครับ จะต้องไม่บี้ บวม ไม่เบลอนะครับ ลักษณะยันนะครับ ตัวหนังสือของตัวยันนี่ตัวหนังสือภาษาไทยนี่ข้างบนนี่ก็จะคมชัดนะครับเป็นสันเหลี่ยมนะครับ ลักษณะจะมีการรอยต่อยันนะครับ นี่ก็ เป็นจุดพิจารณาพอสังเขปนะครับเพื่อน เหรียญค่อนข้างเล็กครับค่อนข้างจะจับลำบากครับ อายุ หกศูนย์ อายุแปดสองพรรษาหกศูนย์ แต่รายละเอียดของ บัวนี่นะครับบัวง่ายบัวคว่ำนะครับสวยงามครับลึกและเป็นร่อง แยก ส่วนเส้นที่กั้นก็คือจะเป็นเส้นคมมากครับ แบ่งเส้นนี้สังเกตนะครับ ถ้ามองแนวนี้แทบไม่เห็นเลยครับ เพราะว่าเป็นเส้นเล็กคมแต่ถ้ามองแนวนี้จะชัดเจนนะครับ รายละเอียดนะครับ ลักษณะการวางมือ ผ้าจีวรที่คลุมหัวเข่าแล้วครับจะต้องมีพลิ้วไหว เสมือนอองค์จริงนะครับแกะได้เหมือนองค์จริงนะครับ จะไม่แข็งทื่อเป็นปื้นมาไม่ใช่นะครับ ต้องมี มิติ ที่ดุจเสมือนจริงนะครับ เพื่อนๆพิจารณานะครับช่วงหัวเข่านี่ครับจะมีกลีบ แล้วก็จะมีรอยยุบลงไปครับ ลักษณะนี้ก็เกิดจากการแกะเหมือนกันอ่ายุบนี่เห็นไหมเพื่อนใต้หัวเข่านะครับ มีเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ถอดมา จะเป็นพื้นเดียวเลยครับ จะเสมอมาจากหัวเข่ามาเลย เหรียญที่ถอดนะครับ จะเป็นพื้นเดียวเสมอจากหัวเข่ามามาถึงชายผ้าด้านล่างนี่เป็นพื้นเดียวครับจะไม่มีหลุมแบบนี้ครับ คือจะไม่มีมิติของการ แกะ บล็อกพิมพ์นะครับ ตรงนี้เส้นคอก็ยังชัดเจนนะครับ ความสวยงามก็ยังยังจัดอยู่ในระดับที่ ใช้ได้ แต่พระก็สภาพก็ผ่านการใช้มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ พอสมควรครับ ก็สภาพก็จะอยู่สักเจ็ดสิบ ถึงเจ็ดสิบห้าประมาณนี้ครับเพื่อนๆ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ พอเป็นสังเขปนะครับเพื่อนๆเอามาแบ่งปันกันชมนะครับ ส่วนใครที่มีพิมพ์เดียวกันนะครับ สองสี่แปดสองนะครับดอกจันโค้งอ่ะ ยันแตกแบบนี้นะครับ ก็เอามาศึกษาร่วมกันนะครับเอามาส่องไปพร้อมๆกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอ อนุญาต แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวโอกาสหน้า เราจะมี พระองค์สวยๆเอามาให้รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะครับออเดิร์ฟเซิร์ฟเฉยๆครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ